ทุกท่านครับเมื่อเรามองไปข้างหน้าเราต้องเริ่มจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของเรากับทรัพยากรรอบข้างถ้าเราอยากมีหุ่นดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหรืออะไรที่ดีๆในอนาคตเริ่มจัดการตั้งแต่เดี๋ยวนี้วันนี้หรืออาจจะเริ่มต้นที่ไม่ช้าเกินไปจากนี้ เพราะฉะนั้นการจัดการแสดงให้เราเห็นว่าเราเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้อพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าจงปันออกเป็นเจ็ดส่วนถึงแปดส่วนพระคัมภีร์หมายความว่าให้เราดูอย่างละเอียดรอบคอบ และจัดการมันอย่างระมัดระวัง ถึงเจ็ดส่วนก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆที่เรามีอยู่ให้ดีจัดการมันให้ดีๆและให้รู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะส่งผลดีต่อชีวิตของเราอย่างไรในอนาคตเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำเพราะเรามองไปข้างหน้าและเราก็จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย